วิธีการยืนยันตัวตนทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรก เปิดแอปพลิเคชัน Bitkub Exchange และลงชื่อเข้าใช้บัญชีของคุณ กดเลือกเมนู Setting ที่แถบเมนูด้านล่างขวา และเลือกหัวข้อยืนยันตัวตน แล้วกดดำเนินการต่อ ถัดมาเลือกสัญชาติ และทำความเข้าใจเงื่อนไขและข้อตกลง เอฟ เอ ที ซี เอ กดทำเครื่องหมายในวงกลม เพื่อยืนยันสถานะของคุณ แล้วกดปุ่มถัดไป กรอกข้อมูลของคุณ ระบุข้อมูลส่วนตัวให้ถูกต้อง และตรงตามที่ปรากฏในเอกสารยืนยันตัวตนของคุณ ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ของคุณ แล้วกดยืนยัน โอ ที พี โดยนำรหัสที่ได้รับทางข้อความมากรอกในช่องให้ถูกต้องครับ กรอกข้อมูลที่อยู่ของคุณให้ถูกต้องตามความเป็นจริง และกดถัดไป หากคุณมีที่อยู่มากกว่าหนึ่งแห่ง สามารถกดทำเครื่องหมายหน้าข้อความ ที่อยู่ที่สะดวกในการติดต่อ แตกต่างจากที่อยู่ตามบัตรประชาชน เพื่อเพิ่มข้อมูลที่อยู่ที่สะดวกใช้ในการติดต่อกลับครับ ถ่ายรูปด้านหน้าบัตรประชาชนของคุณสำหรับลูกค้าสัญชาติไทย สำหรับลูกค้าชาวต่างชาติให้ใช้เป็นหนังสือเดินทาง โดยกดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่า ถ่ายรูปด้านหน้าบัตรประชาชน เพื่อเริ่มถ่ายรูปบัตรประชาชน กดปุ่มใช้รูปนี้เพื่อส่งรูปเข้าสู่ระบบ หรือกดปุ่มถ่ายรูปใหม่เพื่อถ่ายรูปใหม่อีกครั้ง แล้วสแกนใบหน้าของคุณตามที่ระบบแนะนำ ระบุแหล่งที่มาของรายได้ของคุณ และกดถัดไป หากคุณมีแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่งแห่ง โปรดทำเครื่องหมายหน้าข้อความ คุณมีอาชีพเสริม หรือแหล่งรายได้อื่น เพื่อกรอกข้อมูลเพิ่มเติมครับ ตอบคำถามแบบทดสอบความเหมาะสมด้านการลงทุนให้ครบถ้วนทุกข้อ แล้วกดทำเครื่องหมายในวงกลมเพื่อรับรองข้อมูล และกดถัดไป เลือกวิธีการส่งเอกสารยืนยันตัวตน ซึ่งสามารถยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัล หรือจุดบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิส ณ ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ศึกษาข้อตกลงและเงื่อนไขสำหรับการลงทุน ก่อนกดยอมรับข้อตกลงเงื่อนไข ความเป็นส่วนตัวและนโยบาย เอ เอ็ม แอล และกดปุ่มยืนยัน กดปุ่มเริ่มทำแบบทดสอบ เพื่อเริ่มทำแบบทดสอบความเข้าใจเรื่องคริปโต โดยคุณจะต้องตอบคำถามทั้งหมด สิบ ข้อให้ถูกต้อง เลือกคำตอบที่คิดว่าถูกต้อง และกดต่อไป หากคำตอบที่คุณเลือกเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ระบบจะแสดงข้อความเป็นสีเขียว หากคำตอบที่เลือกไม่ถูกต้อง ระบบจะแสดงข้อความเป็นสีแดง และจำเป็นต้องเลือกตอบคำตอบใหม่ จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้อง หากคุณต้องการทำแบบทดสอบในภายหลัง ให้กดปุ่มออกจากหน้านี้ อย่างไรก็ตาม คุณจำเป็นต้องทำแบบทดสอบให้ผ่านก่อน จึงจะสามารถทำธุรกรรมบน Bitkub Exchange ได้ครับ ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อคุณทำแบบทดสอบถูกต้องและครบถ้วนทุกข้อแล้ว ระบบจะแสดงข้อความดังภาพตัวอย่าง คุณสามารถกดกลับไปหน้าหลัก เพื่อเริ่มใช้งานได้เลยครับ ติดตามสาระความรู้ดีๆเหล่านี้ได้ทาง YouTube TikTok IG และ Facebook Bitkub Official ครับ
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้